อยากรู้ง่ายๆว่าคุณทักษิณยังอยู่ชั้น สิบสี่ จริงหรือไม่ และเดี๋ยวจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไป คือถามว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตามระเบียบหรือไม่
เพราะว่าจริงๆแล้วไปไปอยู่นอกเรือนจำเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลหรืออะไรเนี่ยเราคงดูเคยดูหนังเคยอะไรคงเห็นภาพต้องมีไปยืนหน้าห้องนะฮะอ่าต้องไปยืนเฝ้าอ่าผลัดเวรกันอ่า
ทางราชทัณฑ์ ครับ ผลัดเวรกัน กรรมาธิการบอกถ้าอย่างนั้นช่วยส่งรายชื่อผู้คุมที่ไปเข้าเวรให้กรรมาธิการรับทราบหน่อยได้ไหม
ครับ อืม
กำลังจะเข้าสู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่คุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจครับคุณประกรณ์
ครับ
แรงกดดันในทางการเมืองดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆประกอบกับระเบียบของกรมราชทัณฑ์
ใช่ครับ อืม
ให้คุมขังนอกเรือนจำได้
ครับ
ถูกตั้งข้อสังเกตว่าไปเอื้อให้กับคุณทักษิณหรือไม่
ครับคือมันแน่นอนว่าระเบียบเนี่ยมันไม่มีหรอกครับออกมาสำหรับใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าที่เขาเอามาวิเคราะห์กันเอามาชำแหละกันเป็นรายข้อรายมาตราเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าคุณทักษิณสามารถใช้ประโยชน์จากระเบียบนี้ได้
ที่สำคัญคือตั้งแต่ออกมาเนี่ยคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเงียบงันเหลือเกิน
ใช่ครับ
ไม่อธิบายให้เคลียร์เพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้จะกลายเป็นประเด็นในทางการเมืองและถูกจุดติดขึ้นมา
อืม ครับ
เริ่มเห็นสัญญาณแล้วจากที่กรรมาธิการการตำรวจ
ครับ
ซึ่งสสชัยชนะเดชเดโชจากพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เรียกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาตอบคำถามกันหน่อย
อืม ครับ
มีทั้งพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินายแพทย์สบเจ็ดโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพและคุณวัชระเพชรทอง
ครับอันนี้เป็นในฐานะผู้ร้องอ่าร้องเรื่องนี้เข้าไปในกรรมาธิการตำรวจฮะ
ครับ แต่ว่าดูเหมือนกรรมาธิการจะไม่ค่อยได้คำตอบอะไรที่
ใช่ครับ
ตรงประเด็นสักเท่าไหร่
อืม อืม
ลองดูก่อนว่ากรรมาธิการเขาอยากจะรู้เรื่องอะไรบ้าง
ครับเยอะมากนะฮะ
อยากรู้ง่ายๆว่าคุณทักษิณยังอยู่ชั้น สิบสี่ จริงหรือไม่
ครับ
และเดี๋ยวจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปคือถามว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตามระเบียบหรือไม่
ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ทางราชทัณฑ์
อ่าไปไปอยู่นอกเรือนจำเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลหรืออะไรเนี่ยเราคงดูเคยดูหนังเคยอะไรคงเห็นภาพต้องมีไปยืนหน้าห้องนะฮะอ่าต้องไปยืนเฝ้าอ่าผลัดเวรกันอ่า
ครับ ผลัดเวรกัน กรรมาธิการบอกถ้าอย่างนั้นช่วยส่งรายชื่อผู้คุมที่ไปเข้าเวรให้กรรมาธิการรับทราบหน่อยได้ไหม
ครับ อืม
แล้วเหตุใดการออกระเบียบของกรมราชทัณฑ์เรื่องการคุมขังนอกเรือนจำมันมาบังคับใช้เอาใน ปีนี้
ปีนี้ตอนนี้นะฮะ
เลยถูกตั้งข้อสังเกต
ครับ
เอื้อคุณทักษิณไปนอนที่บ้านหรือเปล่า
อืม
แล้วเดี๋ยวจะให้กรรมาธิการลงพื้นที่
ครับ
ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
เพื่อพิสูจน์ทราบ
อืม
จะพิสูจน์กันยังไง
<laughs> คือ
จะได้เจอตัวหรือ
ใช่คือคือคือไปบอกล่วงหน้าอย่างนี้สมมุติว่าสมมุติว่าวันนี้ท่านไม่ได้อยู่นะคือไปบอกล่วงหน้าแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวจะมีอีกนะว่าจะไปวันไหนมีมีบอกด้วยนะฮะเขาก็ไปรอได้เออ
ครับ แน่นอนคนที่จะต้องชี้แจงก็ต้องเตรียมตัว
ครับ
ถามแม้กระทั่งว่ามีการตัดผมมีการกักตัวตามขั้นตอนสำหรับคุณทักษิณไหม
ครับ
แล้วเหตุใด ท่านสามารถไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจได้ถ้าเทียบกับนักโทษคนอื่น
ครับอืม
ได้รับการดูแลเช่นนี้หรือเปล่า
ครับคำถามพวกนี้ถือว่าแหลมคมนะฮะก็คือว่าเป็นคำถามที่คาใจผู้คน
ครับ
อืม
คุณชัยชนะในฐานะประธานกรรมาธิการบอกรู้สึกผิดหวังวันนี้ไม่สามารถได้รับคำตอบที่กระจ่างจากทั้งกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ
อ่าแล้ว
ตรงนี้มีมีคำมีคำข้อสังเกตว่า
ครับ
กระบวนการส่งตัวคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจทำตามขั้นตอนจริงหรือเปล่าคุณประกรณ์
อืม ใช่ครับนี่นะฮะก็คือตั้งแต่แรกเนี่ยมีการกักตัวก่อนเข้าเรือนจำหรือไม่คือตอนเข้าไปเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับแดนที่กักตัวแดนแรกรับก่อนนะฮะเพื่อที่จะไปตรวจโรคนะครับทีนี้อยู่หรือเปล่าและเหตุใดจึงส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจในคืนนั้นทันทีเพราะว่าจริงๆแล้วตามขั้นตอนธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยเขาจะส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนถ้ารักษาไม่ได้ถึงจะไปโรงพยาบาลลำดับถัดไปก็ต้องเป็นสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
ก่อนจะไปถึงโรงพยาบาล
ใช่ครับ
ตำรวจ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ครับ
มันข้ามธรรมเนียมปฏิบัติไปหรือเปล่า
อืม ครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจยืนยันไม่ได้มีการวินิจฉัยให้ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจในคืนนั้นอ่ะ
อืมอ่าเนี่ยฮะมันจะมันกลายเป็นเรื่องแล้วเนี่ยฮะ
ทำไม ผอ.โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้มีการวินิจฉัยแล้วทำไมถึงส่งไปแล้วคุณชัยชนะก็ถามว่าทำไมอดีตนายกได้รับการรักษาตัวในชั้น
ครับ ครับ อืม
สิบสี่
อืม
ต่างจากนักโทษคนอื่นๆ
ครับ
สุดท้ายกรมราชทัณฑ์ไม่สามารถตอบคำถามได้
ครับ
ไม่กระจ่างลองฟังคุณชัยชนะที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ครับ
อืม ครับ
นายกรัฐมนตรีมีประเด็นอะไรถึงจะต้องเร่งรีบออกระเบียบนี้ออกมาเพื่อรองรับใครหรือเปล่านะครับ สิ่งที่แพทย์ได้ชี้แจงว่าหลังจากรับตัวนายทักษิณเนี่ยนายทักษิณมีโรคประจำตัวก็คือว่าหนึ่งมีโรคความดันโลหิตสูง เส้นเลือดตีบตัน แล้วก็เป็นไวรัสบีแต่ถ้าเราดูภาพในภาพข่าวโซเชียลต่างๆเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นไวรัสบีฮะคนเป็นไวรัสบีดื่มไวน์กับลูกไม่ได้ถ้าดูใน TikTok หลังสุดดื่มไวน์แล้วก็มีการเต้นแรปเตอร์ด้วยนะครับ
อืม
คือตั้งแต่คุณทักษิณเดินลงจากเครื่องมาที่อาคาร
ครับ
เอ็ม เจ็ด เนี่ย
ใช่ครับ
คุณชัยชนะบอกมองไม่เห็นท่าทีของอาการป่วยแล้วก็ภาพในอดีตที่มันเกิดขึ้น
ครับ อืม
เดี๋ยวกรรมาธิการสิ่งที่จะทำเมื่อไม่ได้คำตอบที่น่าพอใจวันนี้จะถึงขั้นเชิญท่านทวีรัฐมนตรียุติธรรม
ใช่ครับ อืมปลัดกระทรวงยุติธรรม
ปลัดกระทรวง และก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ครับ
ซึ่งทั้งสามท่านนี้เท่าที่ผ่านมาเวลาถูกตั้งคำถามถูกจี้หนักๆก็
ครับ
ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะครับคุณประกรณ์ครับ
ใช่ครับ อืม
ถ้าไม่สามารถให้คำตอบได้เดี๋ยวกระทรวงยุติธรรมบอกตกเป็นจำเลยสังคม
ครับ
แล้วก็บอกว่ากรรมาธิการจะเดินทางไปโรงพยาบาลตำรวจพิสูจน์ว่าคุณทักษิณอยู่จริงหรือไม่
ครับแต่ดูตัวแดงๆฮะบอกว่าจะไปหลังปีใหม่ก่อนวันเด็กฮะ
บอกดิบดีเลย
บอกบอกช่วงเวลาไว้ก่อน
ไทม์ไลน์ชัดเจนอ้างว่าเพื่อเป็นของขวัญวันเด็ก
ครับ อืม อ่า
แจ้งล่วงหน้า
เพื่ออะไร
แล้วทางฝ่ายที่เขาจะเตรียมตัวในการชี้แจงเขาก็ต้องเตรียม
อืม ครับ
ข้อมูลเอาไว้ตอบหรือไม่นะครับนี่คือคนที่มีบทบาทในการตรวจสอบคุณชัยชนะบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งกระทู้ถามสดต่อนายกเศรษฐาเกี่ยวกับกรณีระเบียบของกรมราชทัณฑ์
อืม ครับ ครับ
คุณ วัชระเพชรทอง
วัชระเพชรทองครับอืม
บอกถ้าอดีตนายกไม่ได้อยู่จริง จะฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
และจะถึงขั้นยื่นหนังสือถึงประธานศาลฎีกา
ครับ
ให้วินิจฉัยระเบียบของกรมราชทัณฑ์เอื้อต่อคุณทักษิณหรือไม่
อืม
คืออันนี้คนในวงการยุติธรรมก็ตั้งข้อสังเกตเวลาจะตัดสินโทษใครสักคนหนึ่ง
ครับ
มันเริ่มจากตำรวจ
ครับ
อัยการแล้วก็ศาลถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยถ้ากรมราชทัณฑ์สามารถระบุได้ว่าใครอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับเป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์
ใช่ครับก็คือมันเหมือนกับว่าราราชทัณฑ์หรือระเบียบของกรมราราชทัณฑ์เนี่ยมีศักดิ์และสิทธิ์เนี่ยเหนือกว่าคำพิพากษาของศาล
อืม
ซึ่งเป็นคำพิพากษาถึงที่สุดอันนี้มีการทักท้วงกันกันมาโดยตลอดแต่ผมเคยคุยกับคนราชทัณฑ์นะเขามีการสัมมนากันเลยนะฮะในในในเรื่องนี้เขาบอกว่ามันต้องมองแยกกันคือพอเรื่องมาอยู่ที่ราชทัณฑ์แล้วเนี่ยเหมือนมาเริ่มนับหนึ่งใหม่
ครับ
ฉะนั้นเขาสามารถที่จะประเมินได้ว่าคนไหนเนี่ยควรจะไปอยู่ที่ไหนคนไหนเป็นพฤตินิสัยยังไงเขามีเขาบริหารต่อเลยครับ
เขาบริหารต่อได้ ในแง่ของการจะกำหนด
ใช่
โทษกำหนดสถานที่
อืมครับ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการของศาล
ครับ
นี่มันเป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์